สวัสดีครับพบกับ O RACUBE ครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมจะมาทำการ Give Away เพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมก็ Give Away ในวันนี้นะครับก็คือมาจากเมื่อคลิปที่แล้วนะครับที่ Give Away 10,000 Subscribe นั่นเองนะครับผม ก็ทุกคนจำได้ไหมครับว่าผมแจกทั้งหมด 15 รางวัลนะครับผมก็จากการแจกในคลิปนั้นนะครับมีผู้รายงานตัวทั้งหมด 9 คนนะครับความจริงมี 10 นะครับแต่ว่ามีคนสละสิทธิ์ให้นะครับผมก็มีทั้งหมด 9 รางวัลที่แจกออกไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลืออีก 6 รางวัลที่ยังไม่ได้แจกออกไปนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาทำการแจกอีก 6 รางวัลนั่นเองนะครับผม ก็หวังว่าจะมีผู้โชคดีเพิ่มเข้ามานะครับผม ก็ตอนนี้ผมขออนุญาตข้ามขั้นตอนอะไรต่างๆมากมายนะครับว่าเพื่อความรวดเร็วนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมถ้าผมจับได้รายชื่อที่คนได้ 9 คนแรกไปนะผมขออนุญาตเอาออกนะครับเพราะว่า 9 คนแรกได้รางวัลไปแล้วนะครับผมแล้วก็ผมจะเอารายชื่อคนที่คอมเมนต์หลังจากวันที่1นะครับผมก็ผมบอกแล้วว่ากิจกรรมภายในวันที่1เท่านั้นหลังจากนั้นไม่นับนะครับผมนะผมจะเอาออกนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มจับกันเลยดีกว่าครับ ก็รางวัลนะครับที่เราจะแจกนะครับตอนนี้ก็เหลือทั้งหมด6รางวัลนั่นเองนะครับผมก็จะมีตัวรูบิกทั้งหมด3ลูกนะครับแล้วก็โค้ดทั้งหมด3โค้ดนั่นเองนะครับผมรูบิก3ลูกของเราก็จะมี RS3M บวกแม่เหล็ก2ลูกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ MoYu วหลง WRM Maglev อีก1ลูกนั่นเองนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มแจกโค้ด3โค้ดกันก่อนเลยดีกว่านะครับโอเคครับดูที่คนแรกกันเลย มาแล้วครับผมคือคุณศิระหรือเปล่าครับ ผมขออนุญาตอ่านแค่นี้นะครับผมอ่านนามสกุลไม่ สะดวกจริงๆนะครับผมโอเคครับผมใช้แกน 356M Lite นะครับผมเวลาเฉลี่ย 30-27 วินาทีเวลาที่เร็วที่สุดคือ 25.319 วินาทีส่วนตัวผมชอบแกน 12 Maglev เคยเล่นของเพื่อนและแกน 36 Lite ได้มาในราคา486 บาทครับ โอเคครับ ก็ยินดีด้วยนะครับที่ได้ โค้ด200ไปนะครับผมแล้วก็เผื่อจะได้เอาโค้ด200เนี่ยไปลดราคาตัวที่อยากได้ก็ได้นะครับผมโอเคครับก็ยินดีกับรางวัลด้วยนะครับโอเคครับไปที่คนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ มาแล้วครับผมคือคุณกรอฟเกมนั่นเองนะครับผมใช้แกน 36M นะครับเวลาเฉลี่ยอยู่ที่30วินาทีครับโอ้แกน 36M นี่ปังมากๆเลยนะครับผม ก็ยินดีด้วยนะครับที่ได้โค้ด200นะครับผมแล้วก็เวลาน้องเล่นได้เร็วมากๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปที่คนต่อไปกันเลยดีกว่าครับที่จะได้โค้ด200ของเรา มาแล้วครับผมคุณทิเบตเพ็งศรีนั่นเองนะครับผมปัจจุบันรูบิกที่ใช้คือ No Name ครับ <laughs> No Name เหรอครับน่าจะเป็นรูบิกทั่วไปใช่ไหมครับก็เวลาเฉลี่ยนะครับ50ถึง1นาที15วินั่นเองนะครับผม โอเคครับก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับที่ได้โค้ด200ของเรานั่นเองนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปที่คนต่อไปกันเลยดีกว่าครับก็คนต่อไปนะครับจะเป็นการแจกรูบิกแล้วนั่นเองนะครับผมก็คือ RS3M 2020 บวกแม่เหล็กนั่นเองนะครับผม โอเคครับดูครับว่าใครจะได้กัน มาแล้วครับผมคือคุณ มัมหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับว่าเห็นเป็นวรรคอย่างนี้นะครับผม ก็ปัจจุบันผมใช้ MoYu RS3M 2020 ครับรูบิกที่ผมชอบคือแกน 36M เวลาเฉลี่ย 30-40 ครับ โอเคครับก็ยินดีด้วยนะครับที่คุณได้ลูกที่2ไปครอบครองนะครับผมแต่ผมแนะนำนะลองติดแม่เหล็กดูครับลองมี2ลูกก็ได้ลูกนึงติดแม่เหล็กลูกนึงไม่ติดแม่เหล็กแล้วลองดูครับว่ามันต่างกันยังไงแต่ผมแนะนำว่าแม่เหล็กดีมากนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับ ไปที่คนต่อไปที่จะได้ RS3M 2020 บวกแม่เหล็กกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ อ่านว่า คุณอาร์แล้วกันนะครับผม ชอบแกน 356M ครับได้เวลาเฉลี่ย 14-30 วิครับโอ้โหแกน 36M นี่ขายดีมากเลยนะครับผมก็ ยินดีด้วยนะครับได้โมยูนะครับลองใส่โมยูดูนะครับผม RS3M 2020 บวกแม่เหล็กนี้ดีนะครับผมก็ลองดูได้นะครับ แกน 36M แล้วนี่ขายดีจริงๆเลยนะครับผมโอเคครับไปที่อันดับหนึ่งของเราเลยดีกว่านะครับผมที่จะได้ในวันนี้ก็คือโมยูเวหลง WRM Max Left นั่นเองนะครับผมไปจับกันเลยดีกว่าครับ มาแล้วครับผมคุณเตชินนะครับผมพันยะนะครับ ผมใช้ แกน 356 RS ครับเวลาเฉลี่ยที่เล่นได้น่าจะ 40 วินาทีครับโอเคครับก็ยินดีด้วยนะครับที่คุณได้โมยูเวหลง WRM Max Left นะครับผมก็คือตัว flagship สุดของโมยูในณเวลานี้นะครับผมก็ลองดูครับผมว่ามันน่าจะดีกว่าตัวแกนครับผม RS นะครับเพราะว่ามันไม่มีแม่เหล็กนั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้เผื่อคุณอาจจะชอบก็ได้นะครับผม ก็โอเคครับสำหรับการ giveaway เพิ่มเติมในวันนี้ก็มีเท่านี้ครับผมก็ได้ทำการแจกรางวัลให้เพิ่มเติมแล้วนะครับอีก6รางวัลนั่นเองนะครับผมก็ ดีใจกับทุกคนที่ได้นะครับในวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนติดต่อกลับมาด้วยนะครับผมภายใน48ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับถ้าไม่มีก็จะแจกสมบัติต่อไปเรื่อยๆนะครับต้องแจกหมดนะครับผมก็ทางร้านนะครับอยากแจกมากๆแล้วนั่นเองนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมรายงานตัวด้วยนะครับ โอเคครับก็สำหรับการ giveaway ในวันนี้ก็คงมีประมาณนี้ครับก็ฝากทุกคนติดตามกันต่อไปด้วยนะครับผมก็ จะมีคลิป unbox รีวิวแล้วก็คลิปสอนออกมาเรื่อยๆครับก็ตอนนี้ก็คิดอะไรต่างๆไว้มากมายนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันนะครับทุกคนอย่า ช่วยติดตามกันหน่อยครับตอนนี้ผมกับแฟนผมนะครับได้เปิดช่องใหม่ไปแล้วนะครับผมก็คือนายบายทูนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นหน้าช่องให้ทางบนขวานะครับผมแล้วก็แนบลิงก์อีกช่องไว้ที่ description นะผมก็ฝากไปดูด้วยนะครับอันนั้นอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับรูบิกซะทีเดียวนะครับผมจะเป็นคลิป vlog คลิปอะไรต่างๆของเรานั่นเองนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ